มาแล้ววันนี้ ท่านผู้ชมเอ้ย เจ๊แดงเพิ่นไปหาหอยมาแล้ว นี่ครับ อ๋อโท โอ้ ได้หลายบ่เจ๊แดง อ๋อโท ห้อยพญาซ่าขึ้นหน้าตื่นแท้ นี่เด้อท่านผู้ชมนี่เพิ่นไปหาหอยมาเนี่ยหอยแครงเด้อนี่ หอยแครง จาก บางปูนี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม หนุ่มกากำลังเอา กระปุกหอยลงจากรถ โอ้ ไม่ลายแท้นี่ อ๋อโธ่ จากโลกหนุ่มกา
กระมังอยู่ไสหรอก สิบ่10 โลได้อยู่บ่เนี่ย
ว้าโธ่ใส่กระมังนะ นี่ครับทำซ้อม อ๋อโธ่หอยแครงสดๆ นี่ครับทำซ้อม
เอา
โอ้
หัวตัวนี้
มันขาด
ถุงขาดตัวนี่ นี่ครับหอยสดๆจากทะเลบางปู น้องกล้าเท่มึงดู อ๋อโธ่ มันจะลูกยังไงวะ
โอ้
มีดพ่อมบ่
มีมีดตัวนี้
อ๋อโธ่ ยังนะ
หอยนางรม แมงดา
โอ้แมงดาก็มีเนาะ คุณน่า โอ้แมงดา แมงดาทะเล นี่ครับ โอ้ ขอจองโลนึงเด้อนี่ <laughs> นี่ครับท่านผู้ชม ยังนุ่มก้านี่
แมงดาครับ
แมงดาทะเลบ่นี่
แมน
อ๋อโธ่
เอาหอยก็มีแต่ใส่เดียวแค่นี้
ใส่ใหญ่เนาะงวดนี่เนาะ
ใส่
อ๋อโธ่ ใส่งามอีหลีงวดนี่
เอาโทรศัพท์มา โทรอยู่อ่อยมาโทรอยู่อ่อย
เออซ่า งวดนี้ใส่งามเขาวะ นี่ครับท่านผู้ชมมีอันนี้พร้อมเด้อ มาโธ่ อันนี้บ่ กับหอยแครงสดๆ มาจากทะเลบางปูนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ โธ่
ก่อนบ่ได้ไป ไปผู้เดียว
หางเนี่ยเอาหักออกบ่นี่
เออ
อ๋อแตะกอนมันเหย่าบ่
อืม
อ๋อโธ่ มันเป็นพิษบ่มันแหลมบ่
เออมันก็ปัก
อ๋อ
เออ เออ เอาอยู่บ่
นี่ครับทำซ่อม หอยแครงสดๆจากทะเลบางปู
งามก็บางหันเด้อ มาหอดแล้วนี่
มาหอดลูกค้าเพิ่นก็โทรปั๊บเลยได้ท่านผู้ชมเอ้ย เจ๊แดง ลูกค้าหลาย
เออหน่วยใหญ่ก็บางหันอยู่
นั่น
เออเออ
มาท่านกับท่านมาบ่ท่านกับเบิดแม่นบ่เจ๊แดง นี่ครับท่านผู้ชม เด้อหาก็มา ไปทุกอาทิตย์นี่แน่นอนอ๋อสุดยอด สำนี้แหละท่านผู้ชมเอ้ย